ค่ะ พี่น้องคะ กับสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Pon Paroi เนาะค่ะ มื้อนี้พ่อปู่นาคเฮากะมาเยี่ยมเยือนถ้ำหมาจอกเนาะค่ะ ลุย ขอโชคขอหมานเนาะค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่อง ค่ะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ พี่น้อง
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้องเด้อ
มาได้ครับพี่นะ
อันนี้จอกละ อันนี้เพิ่นผู้หากินหมานดอกนี่
ครับเบิ่ง
หากินหมาน ขอบพระคุณทางช่อง Pon Paroi
ค่ะ ปู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี มา ไป ค่ะ พี่น้องป้องปายบุกเข้ามาทางในเด้อ ปู่นาคอนุญาตถ่ายคลิป
ค่ะ
เพราะว่าถ่ายสดแล้วนึงหัน ดับพี่น้อง
<laughs> มันฮ้อนปู่ มันฮ้อน
หลายฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
ค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นอาจารย์เกษมชัยใจเกินร้อยนะคะ มา ค่ะ มาทางหลังหันก็สิเป็นฟูเฟื่องนะคะ อันนี้เตรียมขันเนาะค่ะเนาะ นี่ขัน
ครับผม ครับผม
ค่ะ เตรียมขันนะคะ ขอโชคขอหมานฝากต้อน FC แฟนช่องเด้อค่ะ
ครับผม ครับผม
ถ่ายรูปกัน ยังไงเนาะ ผู้หากินหมานทางนั้น
ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียว
โอ้ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวค่ะ ฟูเฟื่องเนาะพ่อเนาะ ค่ะ ยังไงก็ฝาก
ฮ้อน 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 พี่น้องเอ้ย
ช่องใหญ่ๆ เพิ่นเด้อนี่ค่ะ <laughs> เบิ่งท่านั่ง
นี่
ช่องใหญ่จังได๋บ่ถือกล่องน้ำหมูนี่ <laughs> ไป ไปพ่อไป เอา เข้าไปถ้ำหมาจอกนำกัน
ถ้ำหมาจอกบ่ครับ
ทางเขามันคือตรงนี้ สมัยตะกี้เพิ่นคือสิมานั่งภาวนาอยู่นี่ เอากลับมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอากลับมาฮอด เอามา เอากลับมาฮอดอันมอง โอ้ มีธูปอยู่ มีธูปอยู่
เอาอันนั้นธูปเทียน
เอากลับมาฮอดมองถ้ำหมาจอกแล้วพี่น้อง สังเกตเบิ่งเหือปู่นาคโลด ยางตายออก
นะครับ เด้อทุกท่าน ชมไปเรื่อยๆ
ยางตายออกพี่น้อง เอา ยางตายออก นี่ยังดอกพี่น้องป้องปายมื้อเนี่ย ตั้งใจมาขอเลขลาว มื้อนี้ลาวพัฒนา เอาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ลาวพัฒนา ทวดธูปนี่ก็สิจุดได้ แต่ว่าจะให้ลูกให้เต้าไปจุดทางนอกนะ เอาจุดจักคนหนึ่งจักเก้าดอกก็ได้ เอาจุดปากทางพุ่นละ
เอามาอยู่ตัวปู
ฮะ
อยู่ เอามาอยู่
เออ เอามาอยู่
ไปจุดก็ได้
พีเด้ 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 เอาอยู่นำปูเนี่ย เอาปูเอาไว้สองเหลี่ยมพอเทียน เอาไป
จะจุดธูป
โอ้ ยางตายออกพี่น้อง ฮ้อน
เทียนมาจุดนะครับ เก้า
อ่ะ ใส่มาพูดจุด
อ่า ทุลักทุเลพี่น้อง สถานที่มันแคบ
กาไฟมีบ่
มีแล้วล่ะ
มีบ่
ค่อยมีแล้ว สถานที่ทุลักทุเลนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นหยัง ผู้นาคไปอยู่ไสทำได้หมดทุกที่พี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อป้าเพื่อลุงแล้ว เพื่อลูกเพื่อเต้าเฮ็ดได้เบิดพี่น้อง เอา ฝากถวยเทพเทวาเด้อ เอา ไม่ก็ได้ เบอร์ ฝากถวยเทพเทวา คือสิบ่มีคนอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะนี่เนาะ
ค่ะปู่
ยังค่อยหกคักป่านนี้ โอ้ย ยังค่อยหกคักป่านนี้อ่ะ นั่นดิ ค่อยหกคักป่านนี้ ปกติแล้วคันมีคนอยู่มันสิบ่หก
ค่ะ บ่มีผู้ใดขึ้นมาโดนแล้วได้ปู่
ปู่ฤาษีก็บ่อยู่ติ
ค่ะ ไปทางไหนบุปู่
ตามกระเยิ่ม <laughs> กระเยิ่มออกกระเยิ่มเข้า ธรรมดา มาเก็บตังหลังเก็บโต เข้าไปไม่ก็มา มันเป็นเรื่องที่บ่แน่นอนแนวพวกนี้ แต่บ่แม่นผู้อยู่ผู้สร้างอีหลีมันอยู่บ่ได้ ของมื้อนี้เนาะ เอาพี่น้องนี่ มื้อนี้จุดธูปให้ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยแล้วแต่พี่น้องป้องปายสิเบิ่งเอานะ ให้เบิ่งไปพร้อมกันพี่น้อง มื้อนี้หลายๆ ช่อง เรียกว่ามาโฮมนำกัน
ครับ วันนี้เอาเที่ยวลาวครับ ลาวพัฒนานะครับ ไปเที่ยวลาวพัฒนากันนะครับ 28 เมษายน วันศุกร์วันนี้ครับ
เอาอันนี้ตั้งเทียนใส่เนาะบัดนี้เนาะ ตั้งใส่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาขันนั้นออกบ่ปู่ โอ้ แต่ขันใส่โฟมมันก็สิไหม้เนาะ
บักพร้าว
เอาข้าว ข้าวก็ได้มั้ย เอาตักลักกะลาบักพร้าวมาดูครับ เออ เออ เอา อ่ะ อนุญาตประคำแล้วพี่น้องบัดเนี่ย โอ้ เสียดายถ่ายทอดสดบ่ได้ เอาสาธุ สาธุ สาธุ เอาปู่ใหญ่ขอไปใส่หลังมา
เราแงบๆ อยู่เสียงผมครับ
โอ้ ขึ้นมาบ่ฮอดเลยติ โอ้ย เอาสาธุ สาธุ สาธุ พิสวัสดิ์ อัศวะ ปัสสวะ พระสูตร พระวินัย พระอภิธรรมเจ้าเจ็ดคัมภีร์ จงมาเป็นที่พึ่งที่ตั้งแก่พวกข้าพเจ้า พวกข้าพเจ้าไม่เที่ยงว่าจะตาย บ่ได้มาไหว้พระ ณ ที่นี้ สโหมจิต เอาสาธุ สาธุ นะโมตัสสะ แก้วว่าเป็นที่พึ่ง พันเตหมายเพิ่งเจ้าคุณแก้วในสาม คอยเวลาให้ก็หนีเสียให้หลี จะได้มาอยู่ข้างคิงเจ้าจังใด อันว่าตนตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีป จิตใจขอให้เป็นนางน้ำมันไตหงเฮือง เกศาผมเกศเกล้าดังดอกมาลา ทัดสามือ 10 เลี้ยนกะดังเทียนตั้งไต้ หูสองกำขอบูชาพุทธบาท ขอให้เป็นดังข้าวตอกดอกแก้วนางฟ้าวาลง จักขุแก้วตาเฮียมสองหน่วย ขอให้เป็นดังประทูประทีปไต้บูชาแก้วยอดคุณในถอน สาธุเด้อ อันว่าโทโสหายโลภโพปิตุฆาตก็ดีแล้ว อย่าได้มาเกี่ยวข้องในเนื้อแห่งเฮียม โจรังพร้อมกำบังหลายสิ่ง อย่าได้มาเกี่ยวข้องพวกผู้ข้าประสงค์ตั้งตะบุญ สิทธิลาโภพร้อมชัยโยดวงประเสริฐ มังคลาเลิศล้ำ พวกข้าน้อยอยู่เกษม <coughs> อายุวรรณะสุขะพละพร้อมชัยโยโลยิง คอยมาเสถียรอยู่อย่างในเนื้อแห่งคิงก็ข้าเถิด สาธุเด้อ อีพ่ออีแม่บรมครูบุรพาจารย์ เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าเฮือนเจ้าซาน เจ้าบ้านเจ้าซอง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าหลุบเจ้าเหว ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลามาสมมาคุณครูบาอาจารย์สัมผู้เป็นเข้า หวังว่าได้เว้าโกดโกดท่าเที่ยวไปมาบ่คล่องย่องยังยืดจนหัวตกใจกลัวและสะท้านย่านใจสั่นได้หลงผิด หวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบ ขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากระทรงธรรมให้โทษ ขอให้รู้ประโทษให้เว้นห้อยหาประกาศนิพพาน สาธุ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาครู ธรรมบูชาครู สังฆบูชาครู พุทธบูชาคุณธรรม ธรรมบูชาคุณธรรม สังฆบูชาคุณธรรม <clears throat> ปัณฑิตวา สัพพพุทธานัง สัพพคุณเมสินัง ปาเทจะ อาจาริยสัพพะทัง มัคคานัทสนัง ภูเมสุเจวะ สเกสุ พรหมเทเว มิหิติเก กาหามิปิ ภริกมัง สัทธายะ พุทธสาสเน สัพเพปิ อันตรายามิ มเหสุง ตัสสะ เตชะสา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สัพพะสิทธิภาวันตุเม พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา บิดามารดาคารวตา อาจาริยาคารวตา พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทโธ ธัมโม สังโฆ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยายะ ตถาคโต สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง สารพัดสิทธิภาวันตุเม อางาสะ สิทธิลาโภ มหาโภโค มหาเตโช มหาปัญโญ ปิโย นาคคันธปริตตัง ปิยังมะนะชาริติ ปริตวานเมตัง สเมตา ภทันตา อวิกขิตตจิตตา ปริตตัง ภนันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะริกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะระถะระวิสเม ยักขะคามาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิระวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ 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 อินทาจะพรหมาจะเทวดาจะมามามาอาปิอาหังอตุ ขอเชิญมีเทวดาอากาศนาคคู่ สมเด็จพระมังควรผู้เป็นเอก ขอเลขท้ายสองตัวล่างและสามตัวบน ของลาวพัฒนาและฮานอย งวดประจำวันศุกร์ที่ 28 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 จงลงมาบังเกิดในธูปไอ้ไข่ให้รวย อาคัจเฉยะ อาคัจเฉหิ อาคัจเฉยะ อาคัจเฉหิ อาคัจเฉยะ อาคัจเฉหิ เด้อ อีพ่ออีแม่อีปู่อีย่าอีตาอียาย มื้อนี้ลูกเต้าบ่มีแนวมาถวาย ลูกเต้ามาขอเลขลาวพัฒนาสองตัวล่างสามตัวบน ตลอดถึงฮานอย งวดประจำวันที่ วันศุกร์เด้อ พ่อเด้อแม่เด้อ วันศุกร์ที่ 28 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 ผู้หมุนอยู่ทั้งลาว อยู่ทั้งฮานอยพุ้นละ เมืองดาวดิงเดียพุ้นละ เมืองยวนเมืองแก้วพุ้นละ ผู้บอกก็สิแม่นปู่ย่าตายายนี่ บังคับบันดลบันดาลให้เลขธูปไอ้ไข่ให้ออกมาเป็นสองตัวล่างสามตัวบนเด้อ
สาธุ
ของปู่นาคมันกลับกล้องบ่เป็น ต้องเฮ็ดจังซี่ <laughs> ฉลาด ไปต่อเอาลูกเอ้ย ความฉลาด
ความฉลาด ค่ะพี่น้องคะ 238 832 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากไว้พิจารณาจ้า